โซ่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 
เฮ้ยดูนี่
ว้ายสี่อันเป็นจุ่มเลยพุ่นอ่ะ
บาดเนี่ย เฮ้ย
หนึ่งสองสามสี่จะจูเห็นวะให้พี่น้องเบิ่งคักๆกันนะ
มองเดียวนี่นะ
อือ
สวัสดีครับเต้นวิถีอีสานครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะวิถีอีสานทางกับพาพี่น้องมาหาเลาะป่าเลาะดงพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พากันเข้ามาป่าเห็ดพี่น้องครับผมครับเออพี่น้องเอ้ย เขามาฮอดกับพ่อโลดพี่น้องครับผมครับ ผลไม้ป่าพี่น้อง เนี่ยพี่น้องหูจักบ่ครับผมว่าเป็นหมากอีหยังพี่น้องครับ เดี๋ยวไปถามผู้รู้ก่อนพี่น้อง แต่เก่าเนาะครับเนาะอ่าแต่เก่า ทั้งบ้านเอิ้นว่าหมากน้ำเต้าพี่น้องครับผมบ่รู้ว่าแมนหรือบ่แมนพี่น้องว่าครับผม หมากแดงๆสิพี่น้องครับหมากน้ำเต้าหมากหวดขาเนาะครับเนาะ อ่ะไปพี่น้องครับ มื้อนี้ก็มาโดยอ่าทีมงานพี่น้องครับพร้อมทีมงานคือนำทีมโดยพ่อสมบูรณ์นะครับเนาะ ลุงเขียวแน่พี่น้องครับพานตักลุงฝนพากันเข้าไปก่อนแล้วพี่น้องครับผมมื้อนี้รอเบิ่งกันเป็นไงพ่อสมบูรณ์เอ้ยทั้งนี้
โอ้ยยังว่ามันเฮ็ดหยังบุนี่
เฮ้ย
โอ้มันเฮ็ดกินดอกนี่เด้อเบิ่ง
โอ้ย นี่ละเห็ดปวก หืม
บ่แม่นบ่แม่น
เห็นบ่พ่อ
บ่แม่นบ่แม่น
เบิ่งน้องพี่น้องพี่หน้าเบิ่งน้องพี่น้องครับผมพูดได้หูจักว่าเป็นเห็ดอีหยังพี่น้อง <laughs> โอ้บ่แม่นเห็ดกินว่าติพ่อ
เนี่ยอันนี้ดอกจู่ๆแม่นบ่
เฮ้ย
นี่นะ นี่นะ
ไม่
แม่นแม่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดเฮ็ดตะไคร้บ่
นี่แล้วเห็ดไข่พ่อ
เห็นไหมฮะ เนี่ย
ว้ายนี่ละนี่ มึงก็น่ะ
โอ้ลงเลิกอยู่เด้เนาะ
อืมชูเล็กมันเล็กอย่างนี้นี่
โอ้นั่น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 ขึ้นมาแล้ว
ค่อยๆถอนออกมาเนี่ยพี่น้องครับเนี่ย
โอ้
เนี่ย
นั่น
หั่นเอาพ่อจับเบิ่ง
นั่น
ปกติการเอาเห็ดเนี่ยบ่ต้องไปซับมันดอก เขาก็ค่อยถอนจังซี่ก็ถอนได้เด้พ่อ
อืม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 โอ้
แม่นบ่ เบิ่งเนี่ย เหงาบ่เลิกได้พี่น้องครับลักษณะ
มันคือบ่มีครูป่ะมีดอกเดียว
เบิ่งดีๆ
นั่น
โอ้นี่ล่ะกำลังแกงแซ่บพ่อจู่ๆโอ้หอมขึ้นบ่ดีติพ่อ
ผู้ใดเอาไปใส่วะ ฮะ
หอมบ่ลองดมมึงดู
โอ้ยมันก็หอมแล้วเนาะเฮ็ดนี่เนาะ
อืมมามาแล้วพี่น้องครับผมครับดอกแรกพี่น้องครับผมมื้อนี้เฮา
เอ๊ะ คือสิบ่มีครูป่ะ
หามึงดีๆเอาพ่อ กินได้ว่าหมากอันนี้
มักหยังโอ้ยจักแล้วบ่เคยกินจักเที่ยเนาะ
<laughs> ชิมมึงก่อนนะพ่อ
เออขึ้นมาก้นโคกนี่คืออยู่
บ่แล้วอันหมักน้ำเต้าไหมพ่อ แม่หมักน้ำเต้าบ่เสร็จดิ
จักแล้วบ่เคย <laughs> บ่เคยกินจักเที่ย
นี่นี่พ่อเหยียบเพชรหยังเบิ้งอะไรเนี่ย
เออ
ใช่ไหม
โอ้ยมัน โอ้ยแล้วมันเฮ็ดนี่บ่โอ้ยบ่แม่นดอกบ่แม่นดอก
เฮ็ด เฮ็ดทานบ่
บ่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 แม่นบ่แม่น
แม่นเตะ
บ่บ่
ไปไปไปต้องครับรอไปทางไหนไปไหนพระตักเอ้ยทางนี้เฮาไปไหน
ไป
มาหาอยู่หากินนี่ก็ครับเขาก็จะพ่อสองดอกเนี่ย
พ่ออีหยังแม่ล่ะ
ได้เห็ดเอ่อ เห็ดเผืองหวาน
เอาซีหมากอันนี้ให้พี่น้องมึงนะ
โอ้หมักปองแดงตัวนี้
เออแม่น
แม่นแม่นแม่นบ่
อยู่บ้านเอิ้นว่าหมากน้ำเต้าออกหวานหวาน เป็นไง หวานปะ
อืม
นั่นแหละมันหมากน้ำเต้า
หวาน อืม อืม
อ่ะไปพี่น้องครับ
โอ้นี่ดอกนึงอืม
ใส่
โอ้ย
โอ้ยเฮ็ดหยังล่ะเอาขึ้นมาให้พี่น้องมึงนะ
โอ้กินหมักน้ำเต้าวะดิ
เฮ็ดหยังนี่
เห็ดเห็ดเห็ดเกียร์กับอันเห็ดผึ่ง
โอ้
เก็บเล็กผสมหน่อยไปสักวันพี่น้องครับผม
พ่อแกงบ่เนาะเบิ่งพ่อตักเก็บเอาไหมพี่น้อง
เอาเก็บไปเรื่อยๆสักวัน
เด้ เอาเอามามามาพี่น้องครับเลาะหาไปสักก่อนพี่น้องเอ้ย
ป้าคุณพ่อได้เห็ดไข่จี
อืมเห็ดไข่ดอกน้อยๆดอกจุ่มๆพอตัก
ป้าถ้วยก็ได้หน่อยเด้ มอมคำไม่เลย
เบิ่งนู่นนี่มันเฮ็ดหยังเฮ็ดเกลือบ่นี่
เฮ้ยอันนั้นบ่แม่น
แม่นเจ้
บ่บ่
ติดดินดีแท้ติดดินได้แปดอยู่ไหม
บ่แม่น
ยัง
โอ้ยว่าอันนี้มันเห็ดไตเบี้ยเขามาเคลียร์ออกคือ
เด้อ
รุ่นต่อไปสักวัน
ไปไปพี่น้องครับเดี๋ยวเลาะหาไปสักก่อนพี่น้องครับมื้อนี้พออยู่พอกินมาเนาะพี่น้องเอ้ย มามามาพี่น้องครับครับหลังจากฝนตกลงมาแล้วสักเนาะ นี่ก็เลยครับพี่น้องครับหลังจากฝนตกลงมาก็โอ้ยพี่น้องครับ
เป็นน้ำเนื้อแหละพี่น้องครับผม
อืม ในป่าดงเขาก็เริ่มชุ่มฉ่ำอุดมสมบูรณ์พี่น้องครับครับพวกเห็ดพวกหน่อไม้หน่อมีพวกผักหญ้าขาหุ้นพวกทุกอย่างทุกแนวพี่น้องครับก็จะอ่าเกิดมาเลยเนาะพี่น้องเนาะงอกงามขึ้นมาพี่น้องครับผม
มาอยู่เรื่อยๆอยู่
อืม โอ้ผลนะครับแง่แท้พี่น้องครับไป ไปพี่น้องครับเดี๋ยวพาพี่น้องเลาะไปสักก่อนเด้อติดตามกันพี่น้องครับมื้อนี้ หมานบ่เนาะพี่น้องเอ้ยพ่อหมู่ใหญ่จากหมู่เนาะพี่เนาะ อืมไปไป <laughs> ผู้เพิ่นมาก่อนมาเก่าก่อนตัว ไปเลาะไปทางนั้นพี่น้องครับ อ่ะไปไปพี่น้องครับครับเลาะไปสักก่อนพี่น้อง ไปได้พระซักเขาทั้งนั้น หึ พ่อของดีที่พระซัก
โอ้ย กัดปลาว่ามันกินทุกอย่างทุกแนวนะพี่น้องแต่ว่ามาบัดนี้โอ้ย
ฮะ มาพ่อของดีอีก
โอ้ยพ่อของดีโอ้ยขอกราบนมัสการเด้ออย่ามาปูเด้อโอ้ย
เอา ฟังว่าแท้พี่น้องวะเนี่ย
โอ้ย นี่หอดขัน
นี่
เอาพูด
ไปง่อมเพิ่นได้หยังเอา
บ่เดี๋ยวเขาขึ้นมาเลยสาธุเด้ออย่ามาปูเอ้ยมาอะไรรอบว่าหันเห็นเขาก็จะมาเห็นเนาะครับเนาะ
เออ
ขอกราบนมัสการขอให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขหา ค้าขายหรือว่าจะหาอยู่หากินก็ให้มันหมานเด้ออย่ามาปูเด้อสาธุ
โอ้ในป่าในดงก็มีพระพุทธรูปพันศัก
สาธุโอ้ยเนาะ คือ ก็ว่ามันมาหลายรอบพอดีล่ะ
บ่พอเอาเรื่องบ่
บ่คุณพ่อคุณพ่อ เอ้าก็จังว่าไหม
<laughs>
โอ้ยได้กราบไหว้ได้ไหว้เพิ่นแล้วล่ะ
เพิ่นบอกติพ่อ อืม อืมอืมไปไปไปพระซักเขาก็ได้
เออเอาเอาไป โอ
โอ้พระซักก็ได้พี่น้องครับพ่อของดีแล้วบัดนี้เฮา
้
พระพุทธรูปพี่น้องครับแต่แต่สมัยใดละพี่น้องเป็นป่าในดงเนาะ เพิ่นเสียดไว้ละพี่น้องครับผม อืม ไปเดี๋ยวเลาะไปสักก่อนพี่น้องเฮา มันได้พออยู่เด้พี่น้องเอ้ยเฮา <laughs> แต่ว่าก็เข้าป่าไปเรื่อยไปแล้วครับเพิ่งเอาพี่น้องเอ้ย สำหรับป่า ป่านี่กับพื้นที่นี่ก็บ่แม่นน้อยพี่น้องครับเพิ่นก็ว่าเป็นพันๆไร่คือกันพี่น้องครับผม เข้ามานี่ก็มีสิทธิ์หลงได้เลยพี่น้องครับนั้นเราต้อง มากับหมู่กับพวกหลายๆพี่น้องครับผมครับ แต่ว่าก็เดี๋ยวแยกย้ายกันสักก่อนพี่น้องครับผมครับกระจายกันแล้วจังเห็นจังเอื้อนกันเนาะเอาติดตามกันเด้อ อืมก็ได้พี่น้อง ส่วนมากกับเพิ่นจะมาไต่พี่น้องครับครับเพิ่นจะมาไต่กลางคืนเนาะครับเนาะ เฮามันอย่างกับเวทนี่ก็โอ้โอกาสที่จะเห็นน้อยๆพี่น้องครับผม ต้องเหลือตาเพิ่นอีหลีได้พี่น้องครับต้องหมาอีหลีได้พี่น้องครับจังสิได้จังสิพอเนาะ ไปเดี๋ยวเลาะไปตรงนั้นพี่น้องครับติดตามกันพี่น้องเลย พี่น้องครับผมครับเดี๋ยวเราเลาะทางนี้ก่อนพี่น้อง อืม พี่น้อง นี่แม่นบ่เนาะพี่น้อง มันอาจจะแม่นบ่พี่น้องครับ นี่เป็นหยังพี่น้องพี่น้องเบิ่งเอาพี่น้องครับโอ้ยโมแมนตัวนี้ ฮะว่ามันเฮ็ดไข่โมแมนเนาะไปไป วู้ พอไป ไปเลยครับพ่อสมบูรณ์ทั้งนี้เฮา เฮ็ดหยังพ่อนี่ เบิ่งก่อนนะเฮ็ดหยังพ่อนี่
เอ๊ะ
อ๋อกินได้บ่นี่
ควรเหรอ แค่เดียวคน
ฮะ
กินได้คนเอาแล้ว
เฮ้ยอันนี้เด้
เนี่ยคือกัน
เฮ้ย
อันเดียวกันอันเดียวกันอันเดียวกัน
คือดอกงามอยู่ โอ้แม่นดิ เฮ็ดเกลือได้นี่
หืม
เฮ็ดเกลือ
บ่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 เคยกินจักเที่ยหรอกสิ
เท่ <laughs> เฮ็ดอหย่างพี่น้องครับเบิ่งแน่พุ่นล่ะเป็นโมอยู่นะพ่อเนาะ อ่ะไปไปทีมงานทำพุ่นเอิ้นแล้วพี่น้องครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ยพอได้แกงบ่เนาะมื้อนี้เฮา คือบ่เนาะพี่เนาะไปพ่อพ่อมา มันสิลงกันพี่น้องครับผมงานนี่ ไปไปพี่น้อง มาตบ วู้ ทางใด พ่อสมบูรณ์หน่อยพ่อ อ่ะไปพี่น้องครับผมโอ้ หลงกันล่ะพี่น้องครับ โคกไงพี่น้อง รอบไปทางใดไปทางใดแน่ครับผม โอ้ยคำขักมันแน่หลายพี่น้องครับนี่ละพี่น้องเอ้ยจะมาอุดมสมบูรณ์คักเนาะมึงเนาะ แต่ว่าหาเห็ดยังพอได้ได้อยู่พี่น้องครับ <laughs> ได้โพดอกโพดเดียไปพี่น้องเอ้ย เอ้ยเป็นจังไดเนาะมื้อนี้เนาะคือบ่หมานแท้เนาะพี่น้อง หายากพี่น้องครับผมเห็ดก็เลย เคยได้บอกพี่น้องฟังแล้วนะครับเนาะเพิ่นก็ ผู้เพิ่นมาหาก่อนก็หลายพี่น้องครับผู้เพิ่นไต่ก็มี เฮานี่ มาทางหลังนี่ก็เลยบ่พอจะได้ปานใดพี่น้องครับ อ้าว ได้ล่ะลุงเขียวพ่อแล้วพี่น้องครับทางพุ่น เอิ่นว่าพ่อแล้วเพิ่นว่าพี่น้อง อ้าว พุ่นน่ะ ห้องไวๆอยู่ ดอกใหญ่ทำไดคือห้องดังก็ดอกกระเดียให้ดูนี่ หืม ดอกใหญ่ทำได
สี่หมดแล้ว
ฮะ
สี่หมดแล้ว
มองเดียวอ่ะ อ่าสุพ่อห้องดัง คือเรือตาเพิ่นได้จังไดวะ
เออกันละ
เฮ้ย
มามาเบิ้งพันเต้นมาเบิ้ง
โคตรคือโคตร
เดี๋ยวหากินหมันด้วยกันดิ
เจ้
โซ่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 
เฮ้ยดูนี่
ว้ายสี่อันเป็นจุ่มเลยพุ่นอ่ะ
แหมบาดเนี่ย
เฮ้ย
หนึ่งสองสามสี่จะจูเห็นวะ
อ
ให้พี่น้องเบิ้งคักๆกันน่ะ
มองเดียวนี่นะ
เออ
มันเห็ดหยัง
เห็ดไข่เห็ดไข่อย่าไปใบแห้งคอยเห็ดขึ้นโอ้
เห็ด
เฮ็ดผู้ใดเฮ็ดผู้ใด
เห็ดไผ่เห็ดไผ่
โอ้พี่น้องครับเป็นอะไรเลยตัวนี้อยู่มันอยู่เป็นกลุ่มตัวนี้เนาะลุงเขียวเนาะ
เออ แม่แม่กับพ่อความกุ้มเดี๋ยวเอาเอาจูก่อน
โอ้
นี่
เป็นอย่างขึ้นแห้งทางท่านเด้
เอาอยากอยากได้ลึกๆเอาบ่แท่งก็ดึงขึ้นก็ได้
เบิ้งค่อยๆดึงให้พี่น้องเบิ้งเนี่ย
เออดึงดึงดีเห็นบ่มูนี่เป็นจูนี่
นี่นี่
เอาควายดึงขึ้นแน่มันฟกๆแน่ มันสิเปียก่อน
มันมันบ่ขาดดอก
เออมันเผามันเผา
เบิ้งนี่พี่น้องครับนี่
มันมันมันเผาบาง
ผู้บางคนก็แท่งบ่ต้องแท่งกะได้ทำนี่คือเก่าเนี่ย
น่า เออเอาเอาพัน
เอาภาษาเฮา
ตักเอาใส่ ดึงขึ้นผ้าเต้นดึงขึ้นเจ้า
นี่พี่น้องครับผมครับเฮาเบิ้งพี่น้องครับเนี่ย
โอ้ยสี่ดอกไม่ตายหมองเดียวไหม
ง่ายๆเลยเนี่ย อ่ะภาษา
เออเอาอีก
สี่ดอกคักๆเลย
เบิ้งพี่น้องครับผมครับ
นี่เอานี่ละ
นี่ขาดอยู่เนี่ยขาดหน่อยนึงเอา
โอ้ย
ครับ
เอาใส่
ผมไปยังเอาไว้มันเกิดอีกตัว
เอาใส่เอาใส่ไปเอาเห็ดดินบัน
อ่ะไปไปไปพี่น้องครับเฮาเลาะไปเรื่อยกำลังหมานตัวนี้ไหมพาซักไหม
ใส่แม่ดอกกัน
ว่าจะลอยซิมจัก
โอ้
เฮ้ยอย่าซีมอย่าเพิ่ง
ดอก
ยเนาะ
ซีม
ไปไปไปเลาะนะพี่พี่น้องเอ้ยเอาพี่น้องครับเมื่อกี้หลังจากพากันไปหาเห็ดหาหอนมาเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย วันนี้กะ ลุงเขียวก็ได้ต้นกระเจียวมาพี่น้องครับวันนี้ก็ก็เลยจะพากันมาขุดปลูกไว้เนาะลุงเขียวเนาะ
ครับผม
โอ้ไม่เป็นตาเกิดบ่ล่ะลุงเขียว
โอ้ยเกิดตัวมีหัวอยู่ไหม
เฮ้
หัวมีปานนี้ว้ารับประกันเลยเลย
อื ม
คันว่าเกิดกับเป็น
อันนี้เป็นกระเจียวยังก็ทราบเบิ่งจากกันนั่นแหละเนี่ย
หมูดอกกระเจียวขาวตัวนี้หมูหนึ่งสิเกิดหมูหนึ่งสิกระเจียวแหล่
กระเจียวขาวเตี๋ย อืมกระเจียวแดงกระเจียว
ถึงถึงถึงว่า
ๆอืม
ถึงว่าใบมันสิแห้งลงไปแต่ว่าหัวมันยังอยู่อยู่
อืมบ่บ่บ่ตายมา
บ่ตาย
เพราะว่าได้หัวผมเนาะ
อย่าเป็นแนนอย่าเป็นแนนครบเป็นแนน
โอ้พี่น้องครับคักแน่เนาะน่ะสูตรเด็ดเพิ่นพี่น้อง <coughs> นี่แหละครับพี่น้องครับผมครับหลังจากพากันไปหาเขาป้าเขาดงกะบ่ได้หนึ่งก็ได้หนึ่งน้องเขียวเนาะ
ครับผมต่อไปเนี่ยอยู่บางนี้ของพระเต็นสิเป็น
เห็ดกะ
ที่ท่องเที่ยวทุ่งดอกกระเจียวนี่นี่
โอ้ยเบาแต่นายเนาะพี่น้องเอ้ยกระเจียวพ่อสิบต้นก็ได้ แต่ว่ากระปลูกไว้ให้อยู่กินเนาะลุงเขียวเนาะแต่มันออก
จังน้อย หันจังน้อยแพรขึ้นมาบ่หน่อยเนาะพันศัก
อืม แต่มันแพ้มันหยังพี่น้องครับผม
เฮ้ยแพ้ขึ้นมาก็รอมึงแต่เดียว
อืมเอาพี่น้องครับเดี๋ยวทีมงานพากันปลูกทุกครับพี่น้องครับนี่กระเจียวเขาได้ฮอดหัวนี่
แหมมึงเนี่ย
อันนี้นี่
หัวสักหลักเลย
อืมอันนี้นี่จังไดก็รอดต้องมาทักเนาะ
หลอดคือเขา
นี่ครับพี่น้องครับผมครับเดี๋ยวปลูกไว้พี่น้องครับพอได้อยู่ได้กินไปพี่น้องครับมันเหลือมันรอดก็ได้เนาะลุงเขียวเนาะ
ครับผม
อ่าพี่น้องครับเดี๋ยวให้ทีมงานปลูกไว้สักก่อนนึงเด้อ นี่แหละครับพี่น้องครับบรรยากาศพี่น้องครับเอ้ยเมื่อนี้ก็ได้
เล็กน้อย
ได้อยากจะว่าปลูกไว้นี่แหละพี่น้องครับสำหรับอ่าที่อ่า ทำการเฮาพี่น้องครับผม ก็เลย อ่านี่แหละพี่น้องครับพอได้อยู่ได้กินไปเนาะครับเนาะปลูกฝังไป พุ่นก็เออหญ้านี่ก็ไปให้งัวพี่น้องครับงามคักหญ้าก็ได้ช่วงนี้ก็ทั้งฝนทั้งอะไรแน่ ตรงนี้ก็ตั้งแต่ฝนตกลงมาพี่น้องครับนี่สะลงมาท่วมทางพี่น้องครับดินดินเท่ากับไรเพราะว่าดินทรายมันอยากไหลนะเนาะ อ่ะพี่น้องครับเมื่อนี้ก็ถือว่าพี่น้องเบื้องบรรยากาศพี่น้องครับป่าเขาดงไปพี่น้องครับหาเห็ดหาฮอนไปแน่เพราะเราอยู่ได้กินไปนะครับเนาะ เดี๋ยวจะฝากติดตามคลิปไหนคลิปไหนได้เด้อสำหรับทางช่องวิถีอีสานเฮาเนาะเนาะ เอาพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้วิถีอีสานฝากไว้ทำนี้ก่อนพี่น้องครับ อ่ะนี่พี่น้องครับครับเมื่อกี้กับพากันปลูกอ่ะต้นกระเจียวนะครับเนาะ
นะครับผม
มาทางนี้ป้าใจกับเหลือเห็ดที่เขาได้มากก็ไม่ลายมาได้พี่น้องครับผมไม่ได้พอดีป้นพี่น้องครับมื่อนี้กับป้นเห็ดแน่พี่น้องครับตามบักแตงอันนี้กับป้นปลาแล้วพอเนาะ
แม่นครับผมปลาดุกครับผม
โอ้ยมามามาพี่น้องครับกินข้าวเที่ยงน้ำกันพี่น้องครับสบู่ทุกคนพี่น้องเลย
มาเด้อ
เอ้ยมาพี่น้องเลย
พ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับมามามาบ่เนี่ยโอ้ยคือหอมบ่
อืม
เฮ้ยเห็ดไข่ไหมคุณพ่อ
ไข่เห็ดไข่แต่ว่าทางพุ่นกับลุงเขียวเพิ่นไปอันนั้นอยู่พี่น้องครับผมครับไปภารกิจอยู่
อืม อืม
คุณหยอดเลยคนปลาดุกอะไร
กินข้าวก่อนพี่น้องครับผมครับตอนเที่ยงเมื่อไหร่พี่น้อง นี่ป่นเห็ดนี่พี่น้องป่นเห็ดไข่พี่น้อง อืมสุดยอดเลยดีป่ะ อืมสุดยอด
ได้หน่อยเขาปน
ครับผม
มันกันได้หลายเขาแจง
<laughs> เพราะว่าเมื่อนี้ก็ถือว่า ได้ก็อยู่กับบ่ปันไดแล้วพอแล้วพอมันไปที่หลัง
แม่นไป มันก็ได้มันไปที่หลังเพิ่นเนาะ
อืมแต่ว่าคนก็หลายอยู่พี่น้องครับ
ไปหม่องใดก็มี
เสียว่า
คนก็หา
เสียว่าเฮาไปหอดเพิ่นออกมาแล้วแม่
<laughs>
เดี๋ยวเราจะกินข้าวน้ำมันเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่นทำไดก็แซ่บหมดแล้ว
อืม
อืมมามามาพี่น้องครับแซ่บไป
โอ้ย นั่น
เอ้ยนี่แม่
น้องกันพี่น้องเลยผมนะโอ
นี่นะ
เนี่ย้
มาทานตัวนี้ไหม
มื้อน่ะ
อืม
อืมครับอืมอืม
อืม ยังอยู่ในกลิ่นพี่น้องครับครับเมื่อเนี่ย
หอมหินหินเลย
โอ้ยของแซ่บเนาะ
กินแบบง่ายๆ
อืม ครับพี่น้องครับ
ทั่วนี่บริต่ำทั่วมื่อนี้เป็นพักกลับเลยพี่น้อง
ผักกาดกับโอ้ยคักเลย
อืม
ทั้งบักเขือน้ำเนี่ย โอ้ อาหารอีสานเนี่ยบ้านๆพี่น้องครับผม
อันนี้เนี่ยป่นปลาดุกใส่มะกอกเลยเนี่ยพี่น้อง เขาทา
ของแซ่บเนาะ
อืม อืม มาถามพี่น้องกันเป็นห้อง อ่ะ มันถือว่าทำได้แต่พอเนาะสามตามช่องวิถีอีสานเท่านะครับเนาะ
ครับผม
ถ้าการเขาบ้าเขาดงมันนี่กับพ่อได้อยู่ได้กินไป
บ่ได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องบ่ได้หน่อยก็ได้หลาย
อืม แล้วครับแล้วง่ายไปเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอาเอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้วิถีอีสานไปเท่านี้ครับพี่น้องครับ
ครับสวัสดีคร
ผม
ับ
โอ้ยหักแน่พี่น้องครับ